สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะมาสื่อสารเรื่องใดกับคุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ทุกอย่างเกิดจากเหตุ จงปล่อยใจเมื่อผลของเหตุนั้นมาถึงนะคะ คุณที่เข้ามาพบมาเจอคลิปนี้นะคะ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล เป็นผู้ที่มีจิตใจดี มีเมตตา เป็นผู้ที่มีใจบุญชอบทำบุญ มีความเป็นผู้ใหญ่ เกินอายุ และเนื้อแท้จริงๆของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่ามีเหตุย่อมมีผล แต่ณขณะนี้ที่มันมีเกิดเรื่องราวใดๆที่เพื่อนๆเผชิญอยู่ เพื่อนอาจจะรู้สึกว่า ทำไมถึงเกิดเรื่องนี้กับฉัน ทำไมฉันยังต้องอยู่ตรงจุดนี้ เมื่อไหร่ฉันจะผ่านพ้นตรงนี้ไปเสียที สิ่งที่มันเป็นเครื่องหมายคำถามในชีวิตของเพื่อนๆณตอนนี้ค่ะ หรือก่อนหน้าที่จะมาพบเจอคลิปนี้ จริงๆเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่ามันต้องรอเวลา มันต้องรอคอย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เหตุดีผลย่อมดีค่ะ อาจจะผลยังไม่ได้มาถึงดีในตอนนี้ แต่ใดๆก็ตามเถอะ เหตุดีผลต้องดี เพียงแค่รอเวลา เหมาะสม สิ่งที่เคยมี สิ่งที่เคยหมด สิ่งที่เคยมี เช่น ปัญหา อุปสรรค ความท้าทาย ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความผิดหวัง มันย่อมหายไปได้ แล้วสิ่งที่เคยมี ความสุข ความสบายใจ ทรัพย์สินศฤงคาร ทรัพย์สินเงินทอง อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ เมื่อมันหมดไป มันก็สามารถที่จะกลับคืนมาได้ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้โปรดจงเชื่อมั่นในคุณงามความดี ที่ตนเองเคารพนับถือศรัทธามาโดยตลอด เพื่อนๆศรัทธาในคุณงามความดีมาโดยตลอด ใช่ บางครั้งรู้สึก ทำไมนะ ทำดีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำดีมากมาย แล้วทำไมถึงต้องได้เจอแบบนี้ ทำไมถึงต้องได้เจอกับคนคนนี้ ทำไมเจอแบบนี้อีกแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่จะต้องเปลี่ยน mindset ก็เพราะว่าคิดแบบใดก็ได้แบบนั้นไม่ใช่หรอ You are what you eat คิดว่าตัวเองเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ เราจะเป็นในแบบที่เราคิด ซ้ำๆซ้ำๆเราจะเป็น เราจะเจอสถานการณ์ผู้คนเหตุการณ์ สิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาด้วยกฎแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นหนึ่งในกฎของจักรวาลนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้คือพลังงาน พลังงานความคิด ส่งความคิดที่เข้มข้นออกไป อย่างไร ความคิดที่เข้มข้น ที่เป็นคลื่นเดียวกันกับความคิดของเราก็จะไปจูนกันแล้วก็จะดึงเข้ามาหากัน ฉะนั้นแล้วหากอยากจะให้ผลเปลี่ยนเราก็ต้องแก้ที่เหตุ ฉัน เป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ฉันเป็นคนที่อาภัพรัก ฉันเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ฉันเป็นคนที่ ทำดีแล้วไม่ได้ดี ลองเปลี่ยนดูสิคะ เปลี่ยนเหตุดูสิคะ เปลี่ยนคลื่นพลังงานความถี่ดูสิคะ แล้วไปจูนกับ คลื่นเดียวกันที่เราส่งออกไป เช่น ฉันคือรักแท้ ฉันคู่ควรกับรักแท้ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดี ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม ฉันคู่ควรกับของชั้นเลิศ ฉันคือ VIP ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่าง ฉันเป็นที่รัก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณ Everything Jingle Bell บนโลกใบนี้ Everything Jingle Bell ก็เป็นศัพท์ของยุค 90 เนาะ เหตุดีผลย่อมดีค่ะแน่นอน มันเป็นเรื่องของ มันเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วอะ ถ้าสารตั้งต้นคือความคิดคือ mindset ที่มันดึงดูดที่มันนำเป็นตัวนำตัวเชื่อม สถานการณ์ผู้คนต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของเราแล้วทำให้เรารู้สึกแบบหมองหม่น ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดทำให้เรารู้สึกแบบเจออีกแล้วหรอคนแบบนี้เจออีกแล้วหรอเหตุการณ์แบบนี้ เจออีกแล้วหรอเป็นอีกแล้วหรอเมื่อไหร่จะหมดเมื่อไหร่จะจบสิ้นเมื่อไหร่จะไปสักทีเมื่อไหร่จะไม่อยู่ตรงนี้สักทีเมื่อไหร่ฉันจะมีความสุขสักทีก็เริ่มต้นจากการมีความสุข ตรงนี้ไงตอนนี้ไง be happy now ไง be happy now นี่คือของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ ตั้งแต่ปี 58 จอยเริ่มที่จะฟังคลิปของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีแล้วก็ของครูรุ้งพิมพัทรานะคะก็ได้ความรู้จาก ครูบาอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะคะที่ได้แนะนำว่าตามคลิปวิดีโอต่างๆแบบ กฎ17วินาทีของอับราฮัมฮิกส์นะหายใจแบบยังไง488เพลงแคนนอนนั่นนี่นู่น ก็ค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆเมื่อก่อนก็เป็นตอนนี้ก็เป็นไม่ใช่ว่าไม่เป็นไอ้ที่มีความคิดลบมันก็มี เพราะเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนอ่ะเราเป็นคน มันก็ย่อมที่จะมีที่แบบว่าเหมือนเป็นเหมือนแบบเฮ้ยมันแบบเฮ้ยมันเหมือนเดิมอ่ะมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมเธอมันจะแบบเราระแวงอ่ะ ไปเจอเหตุการณ์นี้นี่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 ผู้คนแบบลักษณะทรงนี้นี่นี่นี่เฮ้ยกลัวมีความระแวงมีหลุมดำข้างใน ตราบใดที่เรายังไม่สามารถปลดล็อกหลุมดำในใจของเราได้ เป็นไปได้ง่ายๆมากๆเลยที่เราจะวนลูปอยู่แต่กับ สิ่งเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆผู้คนเดิมๆสถานการณ์เดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วก็ เราสามารถที่จะ ล้างพลังลบในจิตใจของเราลงได้ออกไปได้ให้มันเจือจางลงไปให้เอาน้ำดีเข้าไปแทนน้ำดำอ่ะ ค่อยๆเติมน้ำดีด้วยการคำพูดดีๆทุกวันนี้จาก็ใช้ตื่นเช้าขึ้นมาจาก็แบบขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณผ้าห่มขอบคุณเสื้อผ้า ขอบคุณผ้าห่มที่ทำให้หายหนาวที่ทำให้ความอบอุ่นขอบคุณเสื้อผ้าที่ให้แบบให้ปกคลุมร่างกายให้ไม่โป๊เปลือยนั่นนี่นู่นขอบคุณ ลมหายใจที่ทำให้มีชีวิต อยู่ได้ทุกวันนี้ ขอบคุณอากาศอันแสนบริสุทธิ์ขอบคุณร่างกายขอบคุณ เขาเรียกว่าอะไรอวัยวะทุกส่วนขอบคุณครอบครัวขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณลูกขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ wording นี้ก็คือ ครูรุ้งพิมพัทราค่ะ ครูเขาไม่รู้จักเราหรอก แต่เรานะซาบซึ้งในบุญคุณของเขาเราก็เคยลงคอร์สนโปเลียนฮิลนะ นานแล้ว ใดๆก็เถอะ ติดมากเลยใดๆเนี่ย เหตุดีผลดีค่ะ อยากให้ผลเป็นอย่างไร เราต้องแก้ที่เหตุเราต้องเปลี่ยนที่เหตุ สิ่งที่เปลี่ยนง่ายที่สุดแต่ก็เหมือนจะยากที่สุด ในขณะที่จิตใจของเรามันขุ่นอยู่มันหมองอยู่มันสับสนอยู่ ก็คือความคิด ก่อนที่เราจะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset เรามีสติก่อนยอมรับข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยๆทบทวนค่อยๆพิจารณาไปทีละขั้นทีละตอน แล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ สุขสมหวังนะคะ